วิวสวยมากอากาศดีมีหมอกด้วย บรรยากาศ ดีมากๆดูรอบๆนะคะ ก็จะเป็นแปลงผักพวกแปลงหอม หอม อันนี้เป็นแปลงหอม อันนี้ก็จะเป็นกระหล่ำ พวกต้นกระหล่ำสวย บรรยากาศดีสุดๆ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผัก ก็จะมีพวกต้นเผือกนะคะ แล้วก็กระหล่ำสวยมากจริงค่ะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้จะพา ไปดูวิว อันนี้เราอยู่บนข้างบน ดาดฟ้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิว หมอก ห้องเราก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างจากุชชี่ห้องเรานะคะ จะมีอยู่2ห้อง นี่นะคะ หมอกหนามากๆ นี่นะคะ ก็จะเป็นวิวด้านข้างบน นี่ก็จะเป็นดาดฟ้า เดี๋ยวเราพาไปข้างล่าง แล้วก็เราก็จะลงไปข้างล่าง นี่ก็จะเป็นห้อง เป็นลานจอดรถอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นบันไดลง บันได อันนี้ก็จะเป็นห้อง เรานะคะที่อยู่ นี่ห้องนี้ VIP S1 อันนี้ก็จะมีหมูกระทะ ของสุชาดานะคะ ห้องพัก อันนี้ก็จะเป็นห้องพัก มีจากุชชี่ก็จะมีเนื้อย่างทำเนื้อย่างกิน นี่นะคะ จะเป็นห้อง วิว ที่เราถ่ายเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นวิวนี้จากเตียงเลยนะคะ มองจากเตียง ก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย คือสวยมาก วันนี้ก็สั่งหมูกระทะมา ชุดละ500นะคะ เขาก็มี ที่พัก อันนี้ก็จะเห็นมุม เป็นโซฟาตรงนี้ จะมีร้านสุชาดา หมูกระทงกระทะนะคะ ห้องน้ำก็จะมี2ห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ อีกหนึ่งห้อง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้อง อันนี้ก็จะเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็2ห้องนอน อันนี้เราก็สามารถนอนตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมูกระทะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งห้องนอน แล้วก็อันนี้ก็หนึ่งห้องนอน อันนี้ก็จะเป็นหมูกระทะนะ ดูวิวจากตรงนี้นะคะ หมูกระทะวันนี้ จากุชชี่ก็มีตะข่ายนะคะ มีตะข่าย วิวสวยจริงค่ะ บรรยากาศดี เราก็จะมองเห็น วัดตรงนั้นนะคะ สวยมากบรรยากาศดี เราก็สามารถสไลด์ ออกมาได้นะคะ เนี่ย สไลด์ ล้อก็จะมีล้อสไลด์ออกมาตรงนี้ ถ้าเราจะสไลด์ก็สไลด์ออกมาได้ เนี่ยก็จะเป็นห้องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมองเห็น วิวจากเตียงนอนเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปกินหมูกระทะก่อนนะคะ อ้าวแล้วปิดตรงไหน โอเค บ๊ายบาย